สุดยอดศรีภรรยาแพทริเซียทำสิ่งนี้ให้กับโน้ตแม้กำลังตั้งท้องก็ไม่หวั่น ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่แล้วล่ะค่ะสำหรับแพทริเซีย กู๊ดและสามีโน๊ต วิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์คนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับเนี่ยก็ต่างกันพากันทายเพศลูกคนแรก และเราก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง และก็จะได้เห็นโมเมนต์ของโน้ตนั้นได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักของภรรยาเนี่ยลง TikTok อยู่บ่อยครั้งด้วย ล่าสุดเนี่ยโน้ตนั้นก็ได้เผยโมเมนต์ขณะที่ไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ประเทศญี่ปุ่น ที่แพทริเซียนั้นลงมือเข้าครัวทำอาหารไทย ผัดกระเพราและไข่ดาว และอาสาขับรถให้สามี พากันไปทานอาหารร้านเดิมที่ชอบในประเทศญี่ปุ่น บอกได้เลยค่ะว่าเป็นศรีภรรยาที่หลายคนนั้นชื่นชม และชื่นชมคุณพ่อที่ชมคุณแม่เรื่อยๆ เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักขึ้นแท่นคลั่งรักภรรยาสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ